ไอ้น้อง อันนี้ร้านยีนออโต้คาร์เปล่า
ใช่ครับผมยีนออโต้คาร์ครับผม
อ้าวเหรอ
ครับผม
แม่เขาบอกว่ารถบ้าน original มันจริงเปล่าเนี่ย
original ทุกคันครับผมจริง
ทุกคันเลยใช่ไหมเดี๋ยวพาพี่ดูสักคันหน่อยดิ
ใช่ครับผม เชิญตามสบายเลยครับผม
เออ เออ เป็นรถบ้านจริงๆเนาะ
ครับผม
พอดี รู้จักเจ้าของร้าน
ครับ
ไปเจอกัน
ครับเดี๋ยวนี้ใช่ไหมครับ
มันยินได้นิสัยดี ความจริงซื้อรถเนี่ย อันดับแรกมึงต้องดูนิสัยของเจ้าของรถก่อน
ครับผม
ยังนิสัยดีหรือเปล่า
ครับผม
ตรงหรือเปล่าเพราะบางทีมันออกหมกเม็ดมึงน่ะ
ใช่ครับผม ครับผม
รถแม่งหมกเม็ดมาอย่างเงี้ยเออ
ครับ
บอกว่ารถบ้านรถบ้านเอารถที่ไหนมาเราไม่รู้อย่างเงี้ยอันนี้นะ
ครับ ที่นี่ original การันตีได้เลยครับ
พูดไปนะ นั้นเต็นท์คนอื่นของเรานี่มันร้อยเปอร์เซ็นต์ original ไปด่ามันเลยยีนน่ะ
ใช่ครับผม อ่า
ซื้อแล้วบอกว่ามันหมกเม็ดนะ
ครับผม
เออ
ไม่ด่าครับที่รถตามไม่ด่าครับ
อ่า
ใช่ครับผม
ไปด่าเจ้าของร้านดิเอาหมกเม็ดมาเอาต้องรถดีๆรถบ้านจริงๆนะเอารถบ้านจริงๆหรือรถบ้านหลอกเขาไม่ได้
ครับผม ครับ ครับ
เออนะ ดีๆดูแล้วเป็นรถบ้านจริง
ครับผม
นะ
ทุกคันเปิดดูได้รถบ้านจริงๆ original จริงๆครับผม
ใช่เลยถ้าเกิดว่า ถ้าเกิดเมาส์มอยโม้มั่วนะยีนเดี๋ยวเจอเดี๋ยวเจอพี่
ครับ ลุกได้ลุกครับผม
ลูกค้าคนไหนลูกค้าคนไหนนะถ้ามาแล้วบอกว่าเจอรถที่ไม่ดีนะยัดไส้มานะบอกบอกสายเชียร์สายเชียร์จะ เฮ้ย อาจจะมายีนออโต้คาร์ดูป้ายนี้เลย ยีนออโต้คาร์ อ้อมน้อย
ทุกครั้งที่นึกถึง
สวยงดงามคุณภาพ มีที่นี่ที่เดียว ยีนออโต้คาร์สวยเข้มดุดัน ไม่เกรงใจใคร